สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ รัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระนามเดิมว่าด้วงหรือทองด้วง เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2279 ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เป็นพระโอรสของพระอักษรสุนทรสารทองดี ซึ่งต่อมาได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกกับพระอัครฉายาหยก ในสมัยกรุงธนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงได้รับราชการในตำแหน่งพระราชวรินทร์เจ้ากรมพระตำรวจนอกขวา และได้รับการปรุงบำเหน็จเป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกในปีพุทธศักราช 2310 พระองค์ทรงเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ภายหลังเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ในวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 หลังจากทรงปราบจลาจลในกรุงธนบุรีได้สำเร็จตลอดช่วงรัชสมัย นอกจากจะทรงเป็นองค์ปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีแล้ว พระราชกรณียกิจของพระองค์ยังถือเป็นจุดเริ่มต้นอย่างแท้จริง ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีในปีพุทธศักราช 2325 และทรงสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามขึ้นในปีเดียวกัน ทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในหลายๆด้าน อาทิการชำระพระไตรปิฎกและการบูรณาวัดวาอารามต่างๆ รวมทั้งนำพาชัยชนะแห่งสงครามเก้าทัพมาสู่สยามอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ประชวรด้วยโรคชรากระทั่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2352 ขณะพระชนมพรรษา 73 พรรษา ทรงดำรงสิริราชสมบัติ 28 ปี
รัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ทรงได้ทุ่มเทพระวรกายในการฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ ทำให้ในช่วงรัชสมัยของพระองค์นั้นถือเป็นยุคทองของวรรณคดีเลยก็ว่าได้ พระองค์ได้พระราชนิพนธ์งานวรรณกรรมและบทละครทรงคุณค่าไว้อย่างมากมาย นอกจากนี้ยังทรงฟื้นฟูประเพณีวิสาขบูชาขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2360 และได้กลายเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2367 ขณะพระชนมพรรษา 57 พรรษา รวมระยะเวลาครองสิริราชสมบัติเป็นเวลา 15 ปี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2511 องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ยกย่องพระเกียรติคุณพระองค์เป็นบุคคลสำคัญในอภิลักขิตสมัย ครบรอบ 200 ปี
รัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าทับเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับเจ้าจอมมาลาเรียม เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2330 ทรงได้รับการสถาปนาเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทับและได้รับพระราชทานพิธีโสกันเป็นการพิเศษจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในปีพุทธศักราช 2349 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันพุธที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2367 พระองค์ได้ทรงแก้ไขวิธีการเก็บภาษี อากรแบบเดิมและทรงทำสนธิสัญญาเบอร์นีกับประเทศอังกฤษในปีพุทธศักราช 2369 ทำให้การค้าขายของประเทศ รุดหน้าไปอย่างมาก ทางด้านศาสนาก็ได้ ทรงสร้างและปฏิสังขรณ์วัดและพระพุทธรูปจำนวนมาก อันทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศาสนาและศิลปกรรมต่างๆมากมาย
รัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือการรักษาเอกราชของชาติ เนื่องจากในช่วงรัชสมัยของพระองค์เป็นช่วงที่ชาติมหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะ อังกฤษและฝรั่งเศสเข้ามาล่าอาณานิคมในดินแดนแถบนี้ จึงทำให้พระองค์มีพระราชดำริให้เกิดการสัมพันธภาพกับประเทศตะวันตก และนำมาสู่การสนธิสัญญาเบาริ่งในวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2398 ไม่เพียงนั้น พระองค์ยังได้ทรงวางรากฐานความเจริญก้าวหน้าแบบอารยประเทศมากมาย
รัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2396 มีพระนามเดิมว่า สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตลอดรัชกาลของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างยุคเก่าและยุคใหม่ ไทยหลุดจากการล่าอาณานิคมของประเทศมหาอำนาจทางตะวันตกตะวันตกเด่นชัดขึ้น จึงทำให้พระองค์มี พระราชดำริในการปฏิรูปบ้านเมืองออกไปด้านเพื่อ ความเปลี่ยนแปลงของโลก
รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์มีพระราชดำริที่จะพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ และด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ จึงได้ทรงวางแผนในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ ทั้งในด้านการศึกษา พระองค์โปรดเกล้า ให้ตราพระราชบัญญัติประถมศึกษา และประกาศให้การศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษา เป็นการศึกษาภาคบังคับ และอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจสำคัญคือ พระองค์มีพระราชดำริให้เปลี่ยนแปลงธงชาติจากเดิมที่มีรูปช้างให้เปลี่ยนเป็นธงไตรรงค์แบบในปัจจุบันทรงส่งทหารไปประเทศต่างๆ
รัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจมากมาย ทั้งในด้านการศึกษาและศาสนา ซึ่งในด้านการศึกษาพระองค์ได้ทรงปฏิรูประบบการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย และทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกที่เสด็จพระราชทานปริญญาบัตร ส่วนในด้านศาสนา พระองค์มีพระแสรับสั่งให้จัดพระไตรปิฎกฉบับอักษรไทยสมบูรณ์ที่มีชื่อเรียกว่า พระไตรปิฎกสยามรัฐ
รัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อานันทมหิดล ในช่วงรัชสมัยของพระองค์ อยู่ในช่วงภาวะสงครามอินโดจีน และสงครามมหาเอเชียบูรพา จึงทำให้โดยส่วนใหญ่แล้ว พระองค์จะประทับอยู่ในต่างประเทศ เพื่อทรงศึกษาเล่าเรียน โดยจะเสด็จนิวัตกลับประเทศไทย ครั้งแรกหลังจากเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2481 ขณะนั้นพระองค์ทรงมีพระชนมพรรษาเพียง 13 พรรษา และครั้งที่สองในวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2488 โดยในการเสด็จนิวัตประเทศไทยครั้งที่สองของพระองค์ได้เสด็จตามคำกราบบังคมเชิญของรัฐบาล ในช่วงที่พระองค์ประทับอยู่ในประเทศไทย พระองค์ได้เสด็จไปเยี่ยมเยียนราษฎรในหลายจังหวัด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มีพระนามเดิมว่าพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าฟ้ามหิตลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ ต่อมาได้รับการเฉลิมพระนามาภิไธยเป็นสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และหม่อมสังวาล เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา และเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงประกอบพระราชกรณียกิจอย่างมากมาย ซึ่งล้วนแต่สร้างคุณอนันต์ให้แก่ราษฎรชาวไทย พระราชทานโครงการในพระราชดำริกว่า 2,000 โครงการ เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทย ทรงตรากตรำพระวรกายทรงงานอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แม้ในยามที่ประเทศไทยประสบกับภาวะเศรษฐกิจหนักๆ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 พระองค์ก็ได้พระราชทานแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อให้พสกนิกรได้พึ่งพาตนเอง และใช้ชีวิตอยู่บนความพอเพียง ทรงได้รับการยกย่องจากสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ UNDP และทูลเกล้าถวายรางวัลความสำเร็จด้านการพัฒนามนุษย์
ราชประวัติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นตั้งใจอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์ และทรงปฏิบัติในส่วนพระองค์เองล้วนเป็นไปเพื่อประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคง และเพื่อประชาชนชาวไทยได้มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
คำถามมีอยู่ว่าทุกคนคิดว่าพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์อย่างไร ใครสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้คะ
ประชาชนมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครค่ะ
ใครจะตอบคำถามนี้อีกไหมคะ
ทำให้ประเทศชาติได้รับการศึกษาเท่าเทียมกับชาติอื่น
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะขออธิบายเพิ่มนะคะ พระมหากษัตริย์เป็นผู้นำในการบริหารบ้านเมือง โดยผู้นำในการบริหารบ้านเมือง และรื้อฟื้นขนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรมที่เคยรุ่งเรืองให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมกำลังใจของชาวไทยมีการรวมอาณาจักรขึ้นมาอีกครั้ง ส่งผลทำให้ศูนย์กลางของการบริหารราชอาณาจักรเกิดการพัฒนาประเทศชาติในด้านต่างๆได้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ